ว่าสิข้ามด่านตั้งแต่เมื่อคืนครับพี่น้องครับ ข้ามบ่ทัน มากะเอกสารเฮามันบ่เรียบร้อย ก็เลยต้องรอข้ามยามมื้อเช้า ปกติแล้วนะครับข้ามด่าน <coughs> อยู่ เอ่อทางมุกดาหารทางสะหวันนะเขต มาฮอดเพิ่นสิปิดสี่ทุ่มครับแต่ว่าข้ามเที่ยวสุดท้ายน่าจะเป็นสามทุ่มครึ่งนะ นะครับเที่ยวเที่ยวสุดท้ายแต่เฮามาฮอดตั้งแต่สองทุ่มพุ่นแล้วครับแต่บังเอิญว่าเอกสารเฮามันบ่ได้ถ่าย <laughs> มันบ่ได้ก๊อปปี้
ก็ปีปิด
<coughs> หม้องก๊อปปี้อันเอกสารเพิ่นปิดครับมันก็เลยเอ่อเฮ็ดให้ ต้องรอข้ามยามมื้อเช้าก็คือข้ามมื้อนี้แหละครับ ก็ได้มานอนอยู่หน้าด่าน เพื่อที่สิรอข้ามด่านยามมื้อเช้า อ่าก็ตั้งใจว่าครับพี่น้องครับข้ามไปแล้ว ข้ามด่านไปแล้วแต่แต่เฮาก็บ่รู้ว่าเออเฮาข้ามไปที่เฮาสิมีมีอันใดปัญหาใดบ่เนาะนะครับแต่คิดว่าคงบ่น่ามีปัญหาหยังเพราะว่า เอ่อเจ้าหน้าที่เพิ่นก็น่าจะเข้าใจในเรื่องบริบทของการนำของไป แบ่งปันเนาะ เพิ่นก็อาจสิบ่ <laughs> อาจสิบ่อาจสิบ่มาสนใจหรอกครับ เพราะว่ามันบ่แม่นมันบ่แม่นว่าเฮานำสินค้าเข้าไป อย่างอื่นเนาะนะครับ บ่แม่นนำเข้าไปเพื่อค้าขายแต่เฮานำเข้าไปเพื่อไปแบ่งปัน ตั้งใจไว้นะครับมื้อนี้ครับข้ามด่านไปมุ่งหน้าไปที่เมืองเซโน นะครับเมืองอัสสพร บ้านเกิดเมืองนอนของน้องธิดาลาว นะครับ ไปแล้วก็ อ่ามื้อนี้บ่น่าจะได้แวะบ้านน้องบ่
บ่ได้แวะค่ะ
บ่บ่น่าจะได้แวะครับ
ไปตั้งต้นมาจากเมืองนอง
อ่าเฮาสิไปฮอดเมืองนองก่อนนะครับไปที่เมืองนองไปเสร็จจากภารกิจจากเมืองนองถึงจะกลับเข้ามา
เผา เผา เผามังกรเผาตะโอยก่อน
อืม อืมไปเผามังกองไปเผาตะโอย เสร็จจากภารกิจนั้นเฮาจังค่อยสิกลับมานะครับที่ เมืองอัสสพรหรือเมืองเซโน บ้านของน้องธิดาลาวศรีวิไล
อุทุมพร
โอ้เมืองอุทุมพรบ่
อาสะพรกับบ้านบัวคำ
โอ้บ่ เมืองอุทุมพร
บ้านสาวพร อาสะพร
โอ้ยข้อยก็ได้เนาะเว้าผิดเว้าถูก ก็คือบอกง่ายๆว่าเอ่อพี่น้องที่เพิ่นอยู่ทางเมืองเอ่ออุทุมพรอุทุมพรเนาะ
อืม
นะครับเมืองหรือเมืองเซโนครับ เพิ่นโทรเข้ามาถามกันหลาย <laughs> ก็เลยขออนุญาตเฮ็ดคลิปอ่า บอกกล่าวเล่าแจ้งพี่น้องนะครับว่า
เพอเฮาลงหลายจุด
มันลงหลายจุดเพราะว่าแล้วก็เวลาเขามันหน่อยครับเพราะว่าวันที่สิบห้าเนี่ยเราต้องกลับข้ามมาที่ อ่าอำนาจเจริญนะครับงานอยู่อำนาจเจริญเป็นงานของพ่อผู้ นะครับงานของพ่อผู้แต่ว่าเอาลูกสาวมาซอยมาขึ้นมาฝึกหัดว่าต่อไป มาฝึกหัดการขึ้นเวทีนำ วันที่สิบห้านะวันที่สิบห้าเนี่ยอยู่ที่ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ บุญกลุ่มเขาใหญ่เพิ่น อยู่เวทีกลางเด้อนะครับพี่น้องที่ อยู่แถวๆนั้นนะครับถ้าอยากไปให้กำลังใจกันนะครับอยากไป ให้กำลังใจอีหลาน้อยเฮานะครับพอไปฝึกขึ้นเวทีก็ฝึกขึ้นไปเรื่อยๆครับ ไปฝึกขึ้นเวทีเรื่อยๆเพื่อที่จะให้สร้างเสริมกระดูกความแข็งแกร่ง นะครับไปเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับ ให้ไปสร้างชั่วโมงบิน มาต่อไปในในขณะที่รอเอกสงค์เอกสารยังเตรียมพร้อมมาเรียบร้อย ฝึกชั่วโมงบินใครแม่นนักมวยก็คือฟิตซ้อมไว้ก่อนขึ้นเวทีว่าต่อไป แม่นขึ้นเวทีก็ไปต่อยนอกเวลาว่าต่อไป อ่าต่อยนอกเวลาเพื่อที่สิให้ ชั่วโมงบินหรือว่ากระดูก มันแข็งแกร่งขึ้น <laughs> ในการขึ้นชกขึ้นต่อยเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
อืม
ถ้าถ้าบ่ฝึกมันก็จะ
มันก็บ่เก่งแล้วมันก็บ่แกร่งอืม
มันก็บ่เก่งบ่มีประสบการณ์
ประสบการณ์ด้านหน้าเวทีมันบ่มีเมื่อประสบการณ์ด้านหน้าเวทีบ่มีมันก็สิเฮ็ดให้แบบว่ายามเวลาน้องเจอปัญหาอิหยังต่างๆหน้าเวทีมันก็สิเก้อเคอะเขินหรือไปบ่เป็น นะครับมิฉะนั้นเนี่ยต้องชั่วโมงบินต้องเป็นที่หนึ่งเป็นสำคัญ
ก็ได้แม่เจี๊ยบซอยฝึกเทิงเวทีนำ
ก็แม่เจี๊ยบล่ะครับอืม
ซอยนำ
อืม
ลางเทื่อเพิ่นก็ลืมเนื้อก็มีก็แม่เจี๊ยบส่วนซอย
แม่เจี๊ยบก็ส่วนเอาอ่า ที่พี่น้องเห็นว่าเออเป็นหยังแม่เจี๊ยบคือร้องเพลงน้ำน้องเป็นหยังคือไปอันแย่งน้องร้องจริงๆไม่ได้แย่งนะครับก็คือ
เพิ่นส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ
อ่าส่งสัญญาณกันอ่าส่งสัญญาณกันว่าแม่เจี๊ยบช่วยหนูหน่อยแม่เจี๊ยบก็สิส่วน ส่วนในช่วงที่น้องร้องบ่ได้อย่างสิเนาะ อันนั้นคือเป็นการฝึกฝึกไปก่อน เป็นหยังคือบ่ให้น้องยืนเดียวหน้าเวที ก็เนื่องจากว่าจังซี่แหละครับน้องยังไม่มีชั่วโมงบิน นะครับน้องยังบ่ทันได้สามารถที่สิ
บางเวทีก็ยังเล่นกะลอกกะแลกคือเด็กน้อยหั้นนะ
อ่า อ่ายังเรียนเป็นเด็กน้อยอยู่นะ นะครับก็ต้องมี มีผู้ใหญ่ขึ้นไปคอยกำกับดูแลผู้บางคนเอาคือคุ้มน้องคักแท้เป็นหยังคือบ่ปล่อยให้น้องเล่นโดยตัวน้องเอง นะครับคือคนที่ไม่ได้อยู่ใกล้จะไม่รู้นะครับคนที่บ่อยู่ใกล้สิบ่ฮู้ว่าอ้าวเป็นหยังคือจังให้เอื้อยปาดเอื้อยไอ้คือให้แม่เจี๊ยบขึ้นไป ควบคุมน้องมันเหมือนกับว่าแย่งซีนกันอันนี้คือนี่คือความคิดของของหลายๆคนนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ คือถ้าไม่ทำแบบนั้นเนี่ยน้องจะหลุดแล้วก็ไปไม่เป็น
น้องสิเล่น
อืม
เล่นคือเด็กน้อยนั่นล่ะ
มันมันสิเป็นเด็กน้อยหั่นล่ะอ่าเด็กน้อยนั่นล่ะบอกง่ายว่ามันคือ นักมวยคันบ่มีพี่เลี้ยงมันก็ต่อยไปบ่ได้ นะครับมันต่อยไปบ่ได้ มินั้นเนี่ยเวลาที่เห็นพี่เห็นแม่เจี๊ยบเห็นพี่ไอซ์เห็นพี่ปราดประกบอยู่เนี่ยไม่ต้องสงสัยครับ คือเวทีนั้นเนี่ยน้องตื่นเต้นคนมันเยอะน้องก็ต้องตื่นเต้นแล้วก็เล่นเล่นแบบว่าเป็นธรรมชาติครับก็ต้องมีพี่ๆคอยขึ้นไป อ่าคอยแนะนำว่าเออต้องเฮ็ดจังใดนะครับโดยเฉพาะพี่ปาดกับพี่ไอ้นี่เขาฟ้อนเป็นเขาหน้าเวทีเขาเขาได้อยู่แต่เพียงแค่ว่าเขายังประสบการณ์ด้านการร้องการรำยังไม่เยอะแต่ว่าอ่าอย่างพี่ไอ้นี่ก็เรียน เรียนฟ้อนเรียนรำมานะครับพี่ปราดก็เหมือนกัน นะครับ ก็สิมีการ คือบอกง่ายๆว่าสิแข็งแรงคนละด้านว่าต่อไปแข็งแรงคนละคนละด้านคนละทาง ระหว่างพี่ปาดกับไอ้กับพี่ไอ้กับน้องน้องธิดาลาวว่าต่อไปส่วนการร้องการล่ำครับ แม่เจี๊ยบต้องเป็นคนคอยกำกับดูแลโดยเทิงหน้าเวที อ่าเทิงหน้าเวทีนี่คือแม่เจี๊ยบต้อง ต้องคอยส่วนว่าต่อไป หาลังเทีย ลูกลูออกไปทางเด็กน้อยเกินไปแม่เจี๊ยบก็ต้อนเขามา ให้เป็นผู้ใหญ่ขึ้นอย่างนี้ครับเพราะว่าพ่อผู้กับแม่ผึ้งในทีคือจะมอบหน้าที่ให้แต่ละคนที่บนเวทีเนี่ยเวลาขึ้นไปต้องคอยช่วยอะไรกัน เพื่อให้น้องฝึกทักษะในการแสดง บางทีที่เพื่อนๆเห็นโอ้ยหลาคือแสดงดีแท้นะครับ
ซ้อมแล้วซ้อมอีกเลย
แต่เบื้องหลังเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยอาจจะบ่ทันมีผู้ใดฮู้เนาะ เออเบื้องหลังว่ามันมันต้องอะไรยังไงใครอยู่ตรงไหนตำแหน่งอะไรเนี่ยตรงนี้ครับคือตรงนี้สำคัญ นะครับสำคัญมิฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เห็น แม่เจี๊ยบร้องนำยืนร้องเพลงนำหรือว่า มีพี่ๆคอยประกบคอยติดตามอย่างใกล้ชิดเนี่ยไม่ต้องสงสัยเลยครับไม่ต้องสงสัย ก็คือเราจัดวางระบบระเบียบไว้เรียบร้อย ถึงเวลาปล่อยเขาสิปล่อยเองครับถึงเวลาปล่อยแล้ว พ่อภูแม่พึ่งเนี่ยจะปล่อยเองว่าอ่ะน้องเดินเดี่ยวได้แล้วนะบนเวทีปล่อยให้น้องโชว์เต็มที่เลยนะ อันนี้เขาสิปล่อยเองครับ แต่ถ้าเวทีไหนที่มีพิธีกรที่มีเอ่อ มีพี่ๆอยู่บนเวทีคอยคอยช่วยเหลือช่วยเหลืออยู่แล้วเนี่ยเขาก็สิปล่อย ให้น้องขึ้นไปยืนเดี่ยวๆอยู่บนเวทีก็จะมีแค่เวลาที่น้องไปรับมาลัยหรือว่าไป รับมาลัยนำใจด้านหน้าเวทีจากพี่จากน้องที่พี่น้องอยากส่งเสริมอยากซอยสนับสนุนตรงนั้นน่ะคือจะมีพี่ไอซ์คอยเดินตามเพราะว่าบางเทื่อบางครั้งเนาะคนเมาหน้าเวทีมันก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจแล้วครับแต่ด้วยความรักความอะไรก็อาจจะจับแรงดึงแรงอะไรประมาณนี้กลัวน้องตกเวทีก็ต้องมีพี่ไอซ์คอยดูแลคอย support อยู่หน้าเวที นะครับนี่คือสิ่งที่พวกเขาคอย คอยระมัดระวังอย่างมากเลยนะครับระมัดระวังอย่างมากเพราะว่าอยู่ในช่วงที่น้องฝึกฝนอยู่ในช่วงที่น้องฝึกหัดอยู่ในช่วงที่น้องกำลัง กำลังหัดย่างมาต่อไป เขาก็ต้องระมัดระวังเต็มที่นะครับระมัดระวังเต็มที่ เอาละครับพี่น้องครับเมื่อนี้เฮ็ดคลิปโอ้ว่าสิเว้าเรื่องอัน ว่าบ่ได้แวะเมืองเซโนเนาะ <laughs> บ่ได้แวะบ้านบ้านโพนยานางของอีหลากันยาวไปฮอดอืม
สิเป็นไม้สุดท้ายค่ะบ้านเกิด
อืมหมายสุดท้ายครับหมายสุดท้ายคือขากลับอืม
มันยังสิได้อยู่นำกันโดน <laughs> มันยังบ่ฟ้าว
ขากลับนะครับ ขากลับจังสิแวะจังค่อยสิมากินข้าวห่วมผ้าป่าห่วมปิ่งอยู่ที่บ้านโพนยานางนะครับมื้อนี้คือเล็งไปพูดเลยครับเมืองนองเลยถ้าบ่มีปัญหาหยังในเรื่องการเดินทางเนาะนะครับก็คือพูดละครับเมืองนอง นะครับบ้านของ เอ่อ
ตุกวิถี
ตุกวิถีลาวนะครับ ไปพูดเลยครับ มุ่งหน้าไปพูดเลย นะครับ จั่วไปพ้อกันหมดละครับคำคำอาทิพูดละครับประมาณบ่ายสามโมงสี่โมงบ่แน่มื้อนี้เขาอาจจะเข้าพื้นที่เลยถ้าเขาไปไปฮอดบ่ค่ำเนาะ นะครับ ถ้าไม่ค่ำเราก็บ้านคูณศรีอะครับบ้านที่เขาเคยเอายาเอาหยังไป ไปแบ่งปันเพิ่น นะครับมื้อนี้คันทาบ่ค่ำครับบ้านคูณศรีคือเป้าหมาย นะครับเอาละครับพี่น้องครับมื้อนี้ทักทายพี่น้องพอสมควรบอกข่าวเราแจ้งว่าเราไม่ยังไม่ได้แวะบ้านโพนยานาง นะครับ แต่ขากลับนะครับเราจะแวะมาที่นั่นเนาะนะครับ ฝากบอกข่าวเราแจ้งนี่ไปถึงพี่น้องบ้านโพนยานางกันสุขุสุขคนครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราเจอกันครับ